ครับคู่ต่อไปนะครับ
ขายน้ำมะพร้าวแป๊บหนึ่งนะฮะ
ทีมสวนสุขภาพครับทีม บี ครับพบกับทีม บ้านลองฟองนะครับ ต่อไปคู่ที่สามครับ พร้อมครับเริ่มศูนย์ศูนย์
เอกวิทย์ศรีพิลม เสิร์ฟไปลูกนี้ครับเปิดได้ครับลูกแรก ลูกสองชงมา สี่ครับสวยครับอู่ลองฟองได้แต้มไปก่อนครับหนึ่งศูนย์ครับมา
บ้านลองฟองได้แต้ม
เจอลูกซันแบ็กของ
ศูนย์หนึ่ง
จันตุ๋ยครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เปิดลูกแรกสวยครับลูกสองชงมาได้ลูกนี้โอ้โหครับเตะครับโอ้ติดบล็อกครับ
บล็อกดี สวนสุขภาพได้แต้ม
เอาละครับมาดูต่อ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเสิร์ฟเอสเลยครับมาจังหวะนี้
ลูกดีสวนสุขภาพได้แต้ม
เสิร์ฟเอสครับของ ชมรมตะกร้อสวนสุขภาพครับ มาดูลูกเสิร์ฟของบ้านร่องฟอง
หนึ่งสอง
ชมรมตะกร้อร่องฟองครับ
สบายสบายครับ
เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ชงสวยครับขึ้นหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับโอ้โห
เสียลูกไม่ข้าม บ้านลองฟองได้แต้ม
ผ่านไปเองครับ เค เค Music ครับ ติดต่อสนใจนะครับ
สองเท่า
นักร้องนักดนตรีเวทีแดนเซอร์สาวสวยครับติดต่อ เค เค Music ได้ เปิดไปลูกนี้เสิร์ฟออกครับ
ลูกออกสวนสุขภาพได้แต้ม สองสาม
อ่ามาดูลูกเสิร์ฟครับ ลองฟองครับเสิร์ฟมาโอ้ลูกดีออกไปเองครับมา
สวนสุขภาพได้แต้ม สี่สอง ลูกดีสวนสุขภาพได้แต้ม ห้าสอง
ไปลูกนี้สวยครับมาดีโซนลูกนี้
สวนสุขภาพได้แต้ม
ข้ามออกไปโรงเรียนเลยครับ
หกสอง
มาดูเสิร์ฟของสวนสุขภาพครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ปลายข้ามไปจับแรกจับสองมาจังหวะนี้โขกว่าโอ้โหยิงติด ยังเก็บได้ครับ เค เค Music ซัดแบ็กลูกนี้ก็ติดเน็ตครับ
เสียลูกไม่ข้าม
เค เค Music
บ้านลองฟองได้แต้ม
อะไรกันเนี่ยครับ ติดต่อนักร้องนักดนตรีแดนเซอร์สาวสวยครับติดต่อที่ เค เค Music ครับ
สามหก
เสิร์ฟไปครับจังหวะนี้เก็บมันได้ครับ โชงไปลูกนี้สวยครับซันแบ็กลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามอีกแล้ว
บ้านลองฟองได้แต้ม
ซันแบ็ก ไม่ข้ามสักลูก เขาบอกว่าจะกู้หน้ากู้ตาให้สวนสุขภาพครับแต่ตอนนี้
สี่หก
เละไปติ๊กๆเละไปติ๊กๆครับเปิดได้ครับจังหวะแรกครับสารวัตรชงมา ไปขับไปลูกนี้โอ้โห
เสีย สวนสุขภาพได้แต้ม
เอาละครับมาดูเกมเสิร์ฟของลองฟองบ้างครับ
สี่เจ็ด
ลองฟอง เสิร์ฟข้ามมาจังหวะนี้เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ เอาละครับง่ายข้ามมาครับเปิดจังหวะจับสองจังหวะไอ้ลูกนี้โอ้โหติดเน็ตครับมา
สวนสุขภาพได้แต้ม แปดสี่
เอามาดูเกมเสิร์ฟของสวนสุขภาพบ้างครับ เปิดข้ามไปจังหวะนี้ เปิดได้ชงสวยครับลูกนี้จังหวะนี้คือเตะลูกนี้โอ้โหเก็บได้ครับพี่ตุ้ย มาที่สารวัตรสารวัตร โอ้ยเตะข้ามไปครับเคเคมิวสิก
เสียทุกแขน สวนสุขภาพได้แต้ม
เรามาดูเกมเสิร์ฟของพี่ตุ้ยครับไฟฟ้าครับเปิดข้ามไป
เก้าสี่
อ่าแล้วครับเสียง่ายข้ามมาครับจากสองเคเคมิวสิก เหยียบลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับมา
ดี สวนสุขภาพได้แต้ม สิบ สิบ สี่
นะครับสวนสุขภาพเสิร์ฟครับ ข้ามไปลูกนี้โอ้โหดีส้นมาง่ายเกินไปครับเอาสารวัตรกิจจับได้หนึ่งสองชกมาเตะลูกนี้อ้าวยังง่ายเกินไปโอ้โหแต่ก็เสียไปเองครับล่องฟอง
สวนสุขภาพได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ สี่สิบเอ็ด
เอาครับชมรมล่องฟองเสิร์ฟบ้างครับ สาวเสิร์ฟสวยครับจังหวะนี้โอ้โหยังเก็บได้ครับ ชงสองจังหวะนี้สวยขึ้นเตะลูกนี้โอ้โหหยอดลูกนี้
สวนสุขภาพได้แต้ม
เสียหลักไปเลยครับชมรมตะกร้อล่องฟองครับ
สี่สิบสอง
เสิร์ฟเปิดข้ามมาลูกนี้ออกไปเองครับชัดเจน
ลูกออก สวนสุขภาพได้แต้ม สี่สิบสาม
เสิร์ฟลูกนี้เสียง่ายครับน่าจะโยนไม่เข้าฮะจังหวะนี้
สวนสุขภาพได้แต้ม
เอาล่ะมาดูเกมเสิร์ฟของสวนสุขภาพ
สิบสี่สี่
เปิดไปข้ามไปครับเปิดได้ครับจังหวะนี้ชงสองมาจังหวะนี้ขึ้นเตะลูกนี้โอ้โหยังเกี่ยวได้ครับโอ้โห
บ้านลองฟองได้แต้ม
เกี่ยวได้แต่ว่าตามไม่ทันครับว่า เสียไปเองครับจังหวะนี้ของสวนสุขภาพครับ
สิบสี่ห้า
สิบสี่ต่อห้าครับ ไม่เกมค่อนข้างจะขาดลอย นี่ครับเปิดได้จังหวะนี้ชงสองมาเตะลูกนี้โอ้โหออกไปอีกแล้ว
ออก สวนสุขภาพได้แต้ม สิบห้าห้า
เอาละครับดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปจังหวะนี้สวยครับโอ้โหลูกนี้เปิดได้ ชงมาลูกนี้ต้องแก้ไขข้ามไปครับ เอาละเปิดบอลแรกไม่ดีครับโอ้โหเปิดบอลสองก็ง่ายเกินไปเอาละครับชมสุขภาพได้ชงครับจังหวะนี้ ไม่ดีเหมือนกันมา โอ้โห
บ้านลองฟองได้แต้ม
กันไปเองฮะ
เปลี่ยนส่งครับ
เอาละมาดูเกมเสิร์ฟของ ลองฟองมั้ง
หก สิบห้า
ฟองเสิร์ฟข้ามมาครับเปิดได้ครับลูกนี้ชงสวยครับลูกนี้เข้ามาซันแบ็กลูกนี้โอ้ย
เดี๋ยวครับสวนสุขภาพได้แต้ม
ได้แต้มครับสวนสุขภาพ
หกสิบหก บ้านลองฟองได้แต้ม เจ็ดสิบหก สวนสุขภาพได้แต้มเปลี่ยนส่ง สิบเจ็ดเจ็ด ดีบ้านลองฟองได้แต้ม สิบเจ็ดแปด บ้านลองฟองได้แต้ม สิบเจ็ดเก้า
ไปครับจังหวะนี้ชงแล้วฟอกเตะโอ้โหลูกนี้
ดี บ้านลองฟองได้แต้ม
ไม่พลาดครับ
เป็นส่งครับ
เราชมเกมกันต่อครับ เป็นการเสิร์ฟของ
สิบ สิบเจ็ด
ชมรมตะกร้อร่องฟองครับ ร่องฟองเติบข้ามาโอ้โหลูกนี้ติดเน็ตครับมาเสียดายมากครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม
มาดูเกมเสิร์ฟลูกที่สองครับ
สิบสิบแปด
เสิร์ฟข้ามาเปิดได้ครับตรงนี้ชงสวยครับ สวนสุขภาพ
สวนสุขภาพได้แต้ม
เกี่ยวลูกนี้ข้ามไปครับสวยงามมากครับ ได้แต้มครับ เอาละครับมาดูเกมเสิร์ฟของร่องฟองครับลูกที่สามครับ
สิบสิบเก้า
สิบต่อสิบเก้าครับโอ้โหเกมค่อนข้างจะขาดร้อยครับ เปิดได้ชงสวยมาลูกนี้เกี่ยวนิดเดียวครับมา แต่ยัง สวนเข้ามาได้ตีครับเตะมาจะเกี่ยวได้อีก ชงมาสวยครับจังหวะนี้ขอยาวเข้ามาโอ้โหเกี่ยวซ้ายขึ้นติดโอ้โห เตะย้อนโอ้โห พลาดไปเองครับ
ส่งต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว พร้อมครับสิบเก้าสิบเอ็ด
สิบเก้าต่อสิบเอ็ดครับ เกมเสิร์ฟของสุสุภาพเสิร์ฟข้ามไปเปิดหนึ่งสองชงมาลูกนี้ปาดโอ้โห หอไปเองครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม ทีมบ้านล่องฟองอีกแต้มเดียวเกม
เอาครับมาเราพออีกแต้มในเกมครับในเซตแรกครับ ทางด้านส่วนสุขภาพจะปิดเซตได้หรือเปล่าครับ
ยี่สิบสิบเอ็ด
เสิร์ฟไปปั่นมาโอ้โหลูกนี้ ว่าไม่ข้ามครับ
บ้านล่องฟองได้แต้ม
มาดูลูกเสิร์ฟลูกสองครับ
ยี่สิบสิบสอง
เสิร์ฟลูกที่สองตีครับ ยิงไปทางขวาโอ้โห
ดีสวนสุขภาพได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสองเกมนักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
ยิงไปหน้าซ้ายสุดๆเลยครับ โอ้โห เดินมาฮะ
ในเซตที่สองทีมบ้านลองฟองเป็นฝ่ายส่งสองทีมพร้อมลงสนามครับ
เอกวิทย์ศรีพิลมครับ เอาเรามา
สองทีมพร้อม
ดูเกมงานในเซตที่สองครับ
เริ่ม ศูนย์ศูนย์
มาลองฟอร์มฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ เสิร์ฟครับไอ้บ้านเราโอ้โหเปิดด้วยซ้าย สวยครับขึ้นฟาดลูกนี้ยังไงครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตลงไปครับมา
ศูนย์หนึ่งหยุดครับ หยุดครับ
แล้วก็เข้าสนาม
สกอร์
ลั่นฝัดชมรมน้องฟองมีคำเรียนตัว
พร้อมครับ
เอาพี่ตุ้ยไปสนีออกไปครับ
ศูนย์หนึ่ง
เตะตรงหมายลงมาเสิร์ฟขาไปสวยครับจังหวะนี้เปิดได้ ชงมาเคเคมิวสิกเตะลูกนี้โอ้โหไม่พลาดครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม ศูนย์สอง
มาแล้วครับศูนย์สองครับมา น้องฟองเสิร์ฟข้ามไปโอ้โหเปิดลูกนี้แตกนิดนึงแต่ตามไปเล่นได้ครับลูกนี้โอ้โหยังกลับมาไม่ได้ครับโอ้โห
บ้านลำฟองได้แต้ม
มาได้ ไข่แตกไปครับใน ลูกแรกครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับมาเป็นทางด้านของศูนย์สุขภาพครับ โดยพี่ตุ้ยไฟฟ้าครับ
สองหนึ่ง
เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามครับแม่
บ้านลำฟองได้แต้ม
เขาอ่อนไปนิดนึงครับ เรามาดูลูกเสิร์ฟ
สองเท่า
เสิร์ฟลูกที่สองครับ เปิดข้ามมาลูกนี้โอ้โหเปิดแตกนิดนึงแต่ตามยังตามไปเล่นมาได้ครับเอาจับสองโชคเคมิวสิกเตะลูกนี้ไม่พลาดครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม
มาดูเกมเสิร์ฟลูกที่สามครับของสวนสุขภาพครับ
สามสอง
สามสองครับแต้ม เปิดข้ามมาจับแรกตรงงงลูกนี้เอาเกี่ยวได้ครับลูกนี้เคมิวสิกปาดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ
ดี บ้านลำฟองได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
บล็อกเลยมาแค่หูก็ยังติดครับ เรามาดูเกมเสิร์ฟของล่องฟองบ้างครับสักแต้มสามเท่าครับ
สามเท่า
มามาโอ้โหลูกนี้ติดเน็ตไปเองครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม
มาดูลูกที่สองครับของ ล่องฟองบ้างครับ
สามสี่
ล่องฟองเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โห
สวนสุขภาพได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟออกนะฮะ มาดูลูกเสิร์ฟลูกที่สามครับ
สามห้า
ลูกสามเสิร์ฟไปลูกนี้
ดี
โอ้เป็นลูกดีครับ
บ้านลองฟองได้แต้ม
เอาแล้วครับเสิร์ฟสองลูกได้หนึ่งแต้มครับ
ห้าสี่
ห้าสี่ครับสวนสุขภาพเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้ยิงมาทางซ้ายครับยกมาลูกนี้เข้ามาโคกเกี่ยวบอลได้ครับสารวัตรชงไปจังหวะนี้เคเคมิวสิกแตะ โอ้โหลูกนี้
สวนสุขภาพได้แต้ม
ตามไม่ทันแล้วครับ
หกสี่
ชงมาจังหวะนี้คือมองโอ้โหติดบล็อกครับมา
ลบดี สวนสุขภาพได้แต้ม
อะไรกันเนี่ยครับ ยืนหัวใส่เลยครับหัว ใช้การบล็อกแบบหัวครับใช้หัวบล็อกนั่นเองฮะ นี่ก็โหติดหัวเอามาดูเกมเสิร์ฟครับเจ็ดต่อสี่ครับ
เจ็ดสี่
เสิร์ฟลูกสุดท้ายเสิร์ฟกลับมาลูกนี้ ชงเลยซ้ายครับไปหน้าเน็ตโอ้โหสะบัดลูกนี้ก็ไม่ได้แต้มครับ ติดเข้ามาโอ้โหเยเคมิวสิกลูกนี้ไม่พลาดครับ
สวนสุขภาพได้แต้ม พี่เป็นห่วงสุขภาพด้วยนะฮะ
เรามาดูเกมเสิร์ฟของร่องฟองบ้าง
เปลี่ยนส่งครับ
สี่ต่อแปดครับ
สี่แปด
เสิร์ฟลูกแรกเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังตามไปเล่นได้ครับ โอ้โห
ดีสวนสุขภาพได้แต้ม
ลูกนี้มันข้ามมาแล้วนะครับ <laughs> โดนหลอกครับ สี่เก้าครับเกมเสิร์ฟลูกที่สองครับ
สี่เก้า
เปิดเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเปิดไม่ดีครับ
บ้านลองฟองได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากครับยิงไปตรงมุมขวาสุดเลยครับดู ตรงช่องกลางระหว่างความเกรงใจฮะ
ห้าเก้า
เสิร์ฟลูกนี้อ๋อเปิดได้ครับดับสองชงมาดูดีเคลียร์เข้าไปโอ้โหเรียบร้อยครับ
สวนสุขภาพได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
ครับสวนสุขภาพยังได้แต้มอยู่นำอยู่ฮะ
สิบห้า
สิบต่อห้าครับ มาเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับการจะปั่นหยอดแต่ลูกนี้มัน
บ้านลองฟองได้แต้ม สิบ
มาแล้วครับมาดูเกมเสิร์ฟของสวนสุขภาพครับ
หก
เสิร์ฟไปจังหวะนี้ลูกออกไปครับ
ลูกออก บ้านลองฟองได้แต้ม
ครับมาดูเกมเสิร์ฟครับสิบต่อเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
เราจะเสิร์ฟข้ามมาลูกนี้เปิดลูกแรกสวยครับจับสองชงมาเคกลูกนี้โอ้โหยังไงยังเกี่ยวได้อยู่โอ้จะปล่อยข้ามมาได้ครับ ครับลูกสองจับมาอีกกระโดดเคกอีกโอ้โหยังเกี่ยวได้อีกลูกนี้เตะโอ้โหเคเคมิวสิกไม่พลาดครับว่าโอ้โหแต้มนี้กว่าจะได้ครับว่า
สวนสุขภาพได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ
โอ้โหจังหวะโมงสองลูกสามลูกติดครับไม่ไม่
เจ็ด
ไม่ตายครับ
สิบเอ็ด
มามาดูเกมเสิร์ฟของน้องฟองครับเสิร์ฟข้ามมาตรงนี้ ยกมาครับ
หยุดครับเอาใหม่นะครับ
นี้ ตรงนี้ตะกร้อเข้าสนามครับ
ก็เข้าครับ
ต้องเริ่มเกมกันใหม่ฮะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เสิร์ฟไปข้ามมาครับโอ้โหจำสองชงสวยลูกนี้เคเคมิวสิกโอ้โห
สวนสุขภาพได้แต้ม
ยังไงครับลูกมันล้นไปแล้วนะฮะ ส่วนสุขภาพได้แต้มฮะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองครับ เปิดไปขึ้นนี้โอ้โหลูกนี้ยังไงครับลูกออกไปครับ
ออกสวนสุขภาพได้แต้ม เหมือนกัน
มาดูเกมเสิร์ฟอีกหนึ่งลูกครับของลองฟองครับ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดต่อสิบสามครับเปิดไปลูกนี้ ชง ฟาดลูกนี้ไม่เหลือโอ้โห
ดี สวนสุขภาพได้แต้ม
ขาดมากครับตัวสุขภาพ
สิบสี่เจ็ด
สุขภาพชุดเหลืองครับเสิร์ฟปลายข้ามมาโอ้โหลูกนี้เปิดจับหนึ่งสองชงมาลูกนี้โมงโห
ดีบ้านลองฟองได้แต้ม
เรียบร้อยครับ เอาเลยครับ ลองฟองก็เอาบ้างครับ
สิบสี่แปด
รุ่นนี้ยังเป็นการแข่งในรุ่นอาวุโสอยู่นะครับ อายุสี่สิบอัพครับ ส่งมาจังหวะนี้เขี่ยไปลูกนี้โอ้โหไม่ข้าม
สวนสุขภาพได้แต้ม
ยังเป็นแต้มของสวนสุขภาพครับ
สิบห้าแปด
มาดูเกมเสิร์ฟของสุขภาพครับ เสิร์ฟข้ามไปลูกนี้เปิดได้ ส่งมาสวยครับลูกนี้ขึ้นมงอาเก็บได้ครับสวนสุขภาพยกมาจังหวะนี้เคเคมิวสิกโอ้โห
ดีสวนสุขภาพได้แต้ม
แต่ลูกนี้ไม่พลาดครับ
แปดสิบหก
แล้วมาดูเกมเซิร์ฟครับของ น้องฟองครับลงสองเปิดมาเสิร์ฟดีครับมาเกี่ยวได้หมวนตัวมาเตะโอ้โห
สวนสุขภาพได้แต้ม แปดสิบเจ็ด
นะครับแปดต่อสิบเจ็ดครับโอ้โหสกอร์ขาดมากเสิร์ฟมาลูกนี้ ยังเก็บได้ครับลูกนี้ยังมาเตะได้โอ้โหเก็บได้ครับลองฟองลองฟองยกมาลูกนี้โหม่งลูกนี้ง่ายเกินไปครับอ่ายังเกี่ยวได้ครับ ส่วนสุขภาพสั่นมาลูกนี้ยังเก็บได้อยู่โอ้โหแต่ ยังไงครับลูกข้ามมาแล้วครับ ยกมาลูกนี้ซันแบ็กโอ้ยมงคืนโอ้ยังเก็บได้ครับ โอ้โหแต่วันนี้มันอึดเหลือเกินครับโอ้โห
นี่แล้วของแท้ครับพี่เคน้อยร้อยลีลาครับ
โอ้โหลีลาแกเยอะจริงๆครับ เค เค Music ครับ ลีลาเยอะ
แปด สิบเจ็ด
โอ้เสิร์ฟลูกนี้ดีครับ โอ้ยแต่ยังตามไปเล่นไม่ได้ก็ค่อนข้างจะ
บ้านลองฟองได้แต้ม สิบแปดเก้า
ขาดลอย
ช่วยกรรมการนับด้วยนะครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้ ยกมา เกี่ยวบอลได้ครับหายังไงฮะนี่ครับลูก <laughs> ชักปุ๊บมาเลยครับลูกนอนเขี่ยครับ
สิบแปดสิบ
สิบแปดต่อสิบครับ สุภาพเสิร์ฟไปจังหวะนี้ เสิร์ฟไม่ดีโอ้โหเล่นง่ายๆเลยครับ
ดีสวนสุขภาพได้แต้ม
เคมิวสิกครับ
สิบเก้าสิบ
สิบเก้าต่อสิบครับ เก็บได้ยกสองจังหวะเขี่ยไปลูกนี้
ออก
อ่าลูกออกครับจังหวะนี้
เปลี่ยนส่งครับ ส่งมาดู ทีมบ้านลองฟองอีกตั้งแต่เกม สิบยี่สิบ
ครับลองฟ้องแต้มเดียวเกมครับจังหวะนี้เสิร์ฟลูกนี้ เก็บได้ชงมาลูกนี้ นี่ครับเขี่ยข้ามไปเรียบร้อยครับ
ลูกดี สวนสุขภาพได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเกมนักกีฬาอยู่เส้นหลังครับสัมผัสมือครับ
การแข่งขันเลยนะครับ สวนสุขภาพก็ แก้คืนได้ครับในทีมนี้ครับชนะไปสองต่อศูนย์เซตครับ